กลุ่มดาวนกเขา Columba ข้อมูลกลุ่มดาว กลุ่มดาวนกเขาเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็ก อยู่ทางใต้ของกลุ่มดาวหมาใหญ่และกลุ่มดาวกระต่ายป่า แต่เดิมเคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวหมาใหญ่ แต่ถูกแยกออกมาโดยออกัสติน โรเยอร์ เมื่อ พ.ศ. 2222 ค.ศ. 1679 ซึ่งกลุ่มดาวที่ติดกัน กลุ่มดาวกระต่ายป่า กลุ่มดาวซิ่ว กลุ่มดาวขาตั้งภาพ กลุ่มดาวท้ายเรือ และกลุ่มดาวหมาใหญ่ ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุด แอลฟาคอล ระยะมองเห็น ในระหว่างละติจูด +45 องศา ถึง -90 องศา พิกัด 7.910041 98.386847